ให้รู้มีคนห่วงใย อยู่ตรงนี้และจะคอยคิดถึงกัน ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกินโอเด้งกันนะครับผม อันนี้เป็นของ Family เขาก็จะให้น้ำซุป น้ำซุปก็คือในหม้อที่มันเดือดเดือดอยู่นี่นะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปก่อน เหมือนซุปมิโซะอะแต่ว่า เบาๆเบาๆอร่อยอะร้อนๆเลย ที่แรกผมก็นึกว่าเขาทำน้ำซุปให้ เดี๋ยวเรามาลองชิมแต่ละชิ้นกันนะ ว่าเป็นไง อันนี้เป็นปูอัด ก็โอเคอร่อยอร่อยดีอ่ะ ชิ้นจะประมาณนี้9 บาท อันนี้จะโปรวันที่3เดือน3นะครับ ของ แฟมิลี่มาร์ท มันจะลดโปรให้9 บาท ซึ่ง ผมก็แจ็คพอตพอดี ไม่มีน้ำจิ้มอะไร อันนี้เขาบอกว่าเป็นปลาหมึก เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติเป็นไง อันเมื่อกี้กินแบบเป็นปูอัดมากเลย มันก็คล้ายแบบลูกชิ้นแป้งอะไรแบบเนี้ย จะนิ่มมาก อันนี้ก็เป็น เหมือนปลาเส้น เป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ เมื่อกี้ถามแล้วลืม อันนี้ชิ้นนี้มีความหวาน เดี๋ยวเราลองกินเต้าหู้กัน เต้าหู้ชิ้นนี้ ที่มันเป็นเสียบไม้ ไม้ละ15 บาทนะ แต่มันลดเหลือ9 บาท มันก็คือเต้าหู้นี่แหละ ก็คืออร่อยอ่ะ แบบจืดๆ มีรสชาตินิดหน่อย อันนี้คือปลาเส้น อันนี้ก็9 บาทเหมือนกัน โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยอันนี้ อันนี้ก็ดีมากเลย มันก็คือปลาเส้นเนี่ยแหละ ปลาเส้นที่เราซื้อทอดกินทั่วไปตามตลาด แต่อันนี้เป็นไซส์เล็ก แล้วก็เห็นผักนี่ก็คือต้นหอม อันนี้มันมีหลายเมนูนะ แต่อันนี้ผมเลือกกินเฉพาะอันที่ผม ขอเคี้ยวก่อน มันมีหลายเมนูนะ แต่ผมเลือกกินอันเฉพาะที่ผมแบบ อยากลองกินอ่ะ อยากชอบกินอ่ะ เพราะอันอื่นก็เฉยๆอ่ะ ผมว่าสำหรับ เมนูพวกนี้ก็โอเคนะ ปูอัดนี่ก็คือแบบดีมากเลย มันก็คือเอาปูอัดมาสับๆๆแล้วก็เอามาพันเป็นก้อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วดูกันคลิปหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็กดกระดิ่งกันด้วยมันจะได้แจ้งเตือนกัน ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ น้ำซุปอร่อยมาก กำลังร้อนๆเลย